สวัสดีวันที่3นะครับ
พ่อรู้แล้วเวลาเดินอ่ะมันจะโดนข่าวใช่ปะซึ่งทีนี้อ่ะมันเหมือนแบบมันติดกับรองเท้าช่างก็เลยแต่
เออ
มันจะเริ่มเป็นขั้นกลาง
กำลังเดินไป มานี้ทางนี้ ดูรถด้วย
ใช่ปะ
กำลังเดินไปมัสยิด เออไม่ใหญ่เมอร์เดกาสแควร์มานี่ ไปเลย ได้หรอ อาคารอะไรเนี่ย จับมือ วันนี้วันที่3พรุ่งนี้ครับ ไปรู้มั้งครับวันนี้
คนนิ้วโป้ง
คนนี้โปงสาวโอ้ตรงนี้ก็สวย อาคารสวยๆอยู่
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. It's in the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. But one and the same, you got me caught in the daze. I love it when you say my name real slow. All my love is yours. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head.
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Said I got you skinny dipping deep inside my head, inside my head. Every time you move, you're looking like you're dancing.
เธอได้ตากันเดดมั้งไหม
ค่ะ
เราไม่ได้ตากันเดด
เราไม่เป็นไรต่อตา ถ้าเราตาก็ตาอาจจะแค่เราไปค่ะ ถ้าดู
จตุรัสเมอร์เดกา โคตรร้อน วันนี้เขาปิดงาน เขามีงานอะไรไม่รู้ ตรงนี้ก็ด้วย ได้ ไป
เดี๋ยวนะ
ไปหาข้าวกินกัน River of Life ยังไม่ได้มา เดินผ่านมาพอดีเลย
แล้วก็มัน
มีคนใส่รูปเต็มเลย นี่มีร้านหนัง กาแฟ โอเค ได้เลย มีร้านกาแฟด้วย สวยมาก เดี๋ยวเดินไปแต่ที่ว่าปฏิมากรรมอะ นี่มาได้นี่กัน
ไป ไป
เอาดูกระจก โหตรงนี้ก็สวย ไปหาข้าวกินก่อน ใส่ตลอดทาง
ไอ้โดนไหมนะ
เออโรนอะไรอากาศ
ไปทางไหนต่อ
น่าเดี๋ยวไปเลี้ยวตรงนู้นแต่คนข้ามอ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ อะไร
ไม่เห็น
ไชน่าทาวน์ น่าจะประมาณนั้น เมอเดกา
ไปทางไหนต่อดูแบบนี้
จะมารีวิวตู้
นะ
ดูแล้วเดี๋ยวน้ำเลย
เราไม่นี่อ่ะ
ไม่รู้
เอาแบบซิ โคตร
ไม่รู้
ไอ้
ครับ อยู่ไชน่าทาวน์ ร้อนมาก ยังมีมาล่าด้วย เลื่อนนะครับเรือ
กลับไปห้อง
ไปเลย
อยากไปห้อง
ไม่ไปอะคนตก
นอนก่อนได้ปะ ง่วง
ทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่ฝนกำลังตกเลย อุ้ย ปิดก่อน เห็นหอคอยด้วยเห็นมือดิก้าด้วย ทำอะไรเป็น ชีชานะเน่ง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  สวัสดีตอนเย็นวันที่3กำลังไปไหนเป็น
ไปไหนกันล่ะ
กำลังไป ห้างพาวิเลียน
ไปทางไหนอ่ะ
เนี่ยว่านั่นไหนไหมรถไฟฟ้า
ทำไมเราไม่เลี้ยวอ่ะ
นั่นน่ะ นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนั้นรถวิ่ง เชิญครับ ดูโรงแรม เดี๋ยวว่ากลับเล่นน้ำ ไม่รู้มาตอนสระว่ายน้ำเปิดไหม ปิดไว้ก่อน เจ็บแต่ตีนนะกับคนนี้เดิน
Flow of operations on the platform.
อันนี้อะ
โอเคไปหาข้าวกิน
น่ากินอ่ะ
วันที่3
ไปได้แล้วเนี่ย
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ทวินทาวเวอร์ เมื่อกี้ไม่ได้ใต้หลังจากกินไอติมเสร็จ
ใช่ลงก่อนปะ
เนี่ยเราเข้าไปใต้กันตรงนู้นนู้นปะนาเนาะ สวยไหมเต้ นี่มาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปตรงนู้นกันนะ อีใต้ในโกโก้ เนี่ยเดินขึ้นมาซึ่งมันจะเป็นต่างตรงอ่ะ โคตรเจริญ
ให้ดมม่วงก่อนดิ
มิน
ใส่ยิ้วอ่ะหนาวมันเธอเหรอ
มาเนี่ย
เออ
มานี่มายืนตรงนี้ มานี่มายืนดีเรายืนดีๆมึงอย่าปรัดน้ำ มึงอย่าปรัดน้ำกูใต้กับมึง
<laughs> คือว่าจังเหรอเดี๋ยว
เนี่ยเดี๋ยวจางหลบ
หัวใต้กูใต้เลยไม่ได้
ได้ไปยางมาไป
ถ้าวิดีโอก่อน เพื่อคนน้อยว่าดื้อ
ตอนนี้พวกเราก็ถ่ายรูปกันได้พอประมาณ คนมันเยอะเกิน เขาออกกันทางไหนแล้วเนี่ย โคตรสวยจริงๆเลย เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนนะ ปิดก่อน นี่
โอ้ตอนเช้าเราก็นอนโอ้กันแล้วนะเตอ
แต่เช้าเราต้องกลับแล้ว พรุ่งนี้วันที่4กำลังหาข้าวกิน
อินเดียเลยเบอร์ แต่ว่าอินเดีย
ดื่มได้ local food nasi ayam nasi lemak ayam กับมีโกเรง ก๋วยเตี๋ยวก็เอ็นไหนบินก็เก้นก๋วยเตี๋ยวนะในเมนูอ่ะไม่ใช่บิน
ก๋วยเตี๋ยว
ปิดก่อนกินก่อนมันก๋วยเตี๋ยวมีโกเรง มาละโรตีแกง อยากลองกินมานานแล้ว อุ้ย มาร้อนๆเลย ไม่รู้กูจ่ายมือแหละจอนก็มี อุ้ย มีชีสไหมนี่ อย่าบอกนะว่าชีส โคตรยืดอะ
แบบไหนวะ
4 4 7 30 กว่าบาทอะ
ไม่เกี่ยวแป้งมันหรอ
30 40ไม่รู้อะเหมือนชีสเลยเดี๋ยวจิ้มดูเดี๋ยวก็รู้ ยืด
มึงอ่ะ
จืดๆหอมๆร้อยดิ
ไอเนี่ย
กินเปื่อนๆเลย
ไอเนี่ยคืออะไร
แกงมันคือแกง
ยังไงรสชาติมันดื้อ
ไม่เป็นแกงด้วยเครื่องเทศคือไอ้นี่อาหารขึ้นชื่อของเขา
มาตื่นกระโบ้ได้ว่ารสชาติเป็นยังไง
หอม
นี่เค็มเปรี้ยวเป็ด
ๆลองชิมดูนี่ชีสโคตรเยอะอะ ชีสเยอะด้วย ถ้าจำไม่ผิดอันประมาณ30 กว่าบาทอะ กินก่อน ร้อย
โอ้มันตั้งกันหนู
เออ ลงน้ำว่าไปเดี๋ยวมันได้ไม่ร้อน
ได้อยู่บนเรือ
มันลึกปะ
ไม่รู้
เดี๋ยวลงก่อนนะเดี๋ยวก็ลงต่อ
ตีกอง มึงเดินรับตังค์นี้นะ
เออแล้วตังปืนก็ของกู เอากล้องนี่จัดไปเลยนะ เอากูลงด้วย
นู้นลงหลังนู้นก็ได้ปะ จับมา
ไม่รู้ก็ติ
อ่ะกดร้อน
20 3 A
เดี๋ยวปิดนี่ก่อน ต้องตรวจรับนะเต้ดี
อืม กี่ก่อนเลยอยากกี่ก่อน
ไปฟังโน่นเหรอไป
เธอพาเขาไปได้ไหมอ่ะเขานักไหมถ้าอยู่ในนั้น
ไม่นะ ลงไม่เนี่ยไปขึ้นได้เลยไปขึ้นตรงนู้นไป มาราชาลีลา วัดจีน ยานไชน่านะครับ เมื่อวานก็มาเลยตรงนี้แต่มาไม่ถึง มีเพื่อนเยอะไปคนละทาง โอ้สวยสวย เหมือนในภูเก็ตเลย เหมือนภูเก็ตไหมเลย เออพออยู่ภูเก็ต โอ้ย ดาเบาโอ้อาหารจีนไป มีแต่จีนนะครับตรงนี้ พออินเดียก็อยู่อินเดียไปเลยแต่จีนก็จีนไปเลย สวย สวยจัง ช่องเปรี้ยนะครับเมื่อกี้ อุ้ยไอครีมไอศครีม ไอศครีม
ชอบเลยอ่ะ
เราก็อยู่ที่ไหน นี่มีรูปด้วย โปสการ์ด
มาไม่
ไฟแดงเนี่ยกู ไม่เลยนี่เจ๊ ที่ก็เดินเข้านี่ได้ อร่อยจนต้องซ้ำ ไปกินจ่าเย็นด้วยวันนี้เจอเราจ่าเย็น
เลยนะ
ร้านนี้คนเยอะมาก สภาพนะครับดูดิ ผู้รับประทานคนเดียวเลย เดินมาบอกไปได้ไหมหนู เออ
แต่กูตัวได้ไม่ตัวนั้นมันอยู่ที่นี่ไม่เป็นนี่เป็นนี่
ไป ช่วยมาอย่างนี้ เหมือนอยู่จีนเลย เป็นเรื่องมั้ง นี่
เธอแต่ละหน้ามันไม่เหมือนกันอะ
เออ
เนี่ย
นี่มาดูกัน
ถูกหน้าเลย
ปิดคลิปก่อน เป็นเรื่องมั้งมาเลเซียสนุกไหม โอเคเอามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ